นี่จะเป็นขบวนที่รถไฟผ่านจุดนี้ แต่จะมี 1171 ที่ถูกยกเลิกไปเป็นรถฟีเดอร์ จะเป็นขาล่องค่ะ ตอนนี้กำลังรอขบวน 372 7:46 นาที วันนี้รถไฟขบวนธรรมดาที่ 372 ล่าช้าไป 2 นาที มาดูว่าจะถึงซุ้มพญาไทกี่โมง อ้าว เจ้าตู่ก็มารอรถไฟด้วยหรือ จุดนี้บอกไม่ให้ทิ้งขยะค่ะ แต่ว่าถ้าตอนเย็นๆนี้คือล้นถังเลย จริงๆน่าจะย้ายออกไปที่อื่น ถ้าไม่ให้ทิ้งตรงนี้ วันนี้มาเจอเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงาน กำลังเกลี่ยหินในราง นกพิราบ ก็ บินไปบินมาแถวนี้ เพราะว่าแถวนี้มีการทิ้งขยะกับเศษอาหารเยอะ หน่วยเคลื่อนที่ จุดหยุดรถพญาไทค่ะ หรือชุมชนบุญร่มไทรตอนนี้ขบวนธรรมดาที่ 372 กำลังจะเข้ามา สัญญาณวิทยุบอกว่า 372 พญาไทผ่านครับผ่าน เมื่อกี้คนลงเยอะมาก นี่ก็คือเป็นการบำรุงทางรถไฟอีกอย่างหนึ่ง 8:02 น้ารอทางนานมากวันนี้ เกือบ4 นาที ตอนนี้กำลัง ผ่านชุมชน ห้าแยกยมราชค่ะ 356 ก็กำลังรอข้ามเหมือนกัน 281 201 วันนี้ดีเซล อันสตอมค่ะ เข้ามาเร็ว 356 ก็กำลังเข้ามา ตอนนี้ปู่เข้ามาลากริ้ว 372 ในชานชาลาที่ 5 8:15 นาทีค่ะ น้าตามริ้วออกไปแล้ว หลังจากที่ส่งผู้โดยสารแล้วต่างคนก็ต่างไปพัก ส่วนขบวนธรรมดาที่ 372 ก็รอตอนเย็นจะเข้ามาทำ 371 356 ก็จะเข้าไปในโรงจอดรถดีเซลรางเพื่อเช็คฤทธิ์ และพร้อมทำขบวนถัดไปค่ะ สำหรับเช้าๆวันนี้ก็ปิดคลิปที่อันสตอม 4303 ขบวนธรรมดาที่ 372 เข้ามาเมื่อกี้ ฝากทุกคนเป็นกำลังใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ